สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาอัปเดตเบิงสวนบักแตงโมเด้อจ้ะ ที่ถ่ายให้พี่น้องเบิงวางพุ่งพึ่งพึ่งปลูกน้อยๆอยู่หั่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เพิ่นก็ได้ออกดอกก็เด้อพี่น้อง ปลูกบักแตงโมแบบธรรมชาติธรรมชาติพื้นบ้านเฮาแม่พี่น้อง ปลูกแบบบ้านบ้านเฮาแม่พี่น้องบ่ได้นั่นบ่ได้มีสารเคมีบ่ได้อีหยังเฮ็ดแบบบ้านบ้านคือเอาอัน เม็ดฝังดินแล้วก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยธรรมดาธรรมดานี่แม่พี่น้องนี่ ปลูกทดลองเบิ่งว่าบ้านบ้านแม่พี่น้อง แบบว่า บ่แม่นมืออาชีพแม่พี่น้องปลูกแบบไทบ้านปลูกหั่นแหม ปลูกว่าเพิ่นสิได้กินหน่วยบ่ แบบว่าทดลองเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็ทดลองเบิ่งเอาในซื้อเมล็ดเพิ่นมาฝัง ปลูกแบบบ้าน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 แม่พี่น้อง นี่ละจ้ะ เพิ่นก็ออกดอก เพิ่นก็ออกดอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้กินหรือบ่กินได้กินหรือบ่ได้กินสิคอยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งว่า เพิ่นสิเป็นหมากบ่เพิ่นสิหน่วยใหญ่บ่เพิ่นสิได้กินบ่แม่พี่น้องเพราะว่าเฮาปลูกแบบ แบบบ่แม่นมืออาชีพแม่พี่น้อง ก็ปลูกคิดว่า เป็นเมล็ดแตงโมเฮาก็เอามาปลูกลองเบิ่งก่อนนะเที่ยมันได้กิน ปลูกใส่ฝุ่นขี้งัวใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย รดน้ำนี่แม่พี่น้อง บ่ได้คิดว่าสิมีอันนั้นอันนี้ใส่คือผู้คือมืออาชีพเพิ่นคือคือเพิ่นคือเพิ่นปลูก คือแบบเพิ่นปลูกสร้างรายได้แม่พี่น้องเฮาปลูกแบบ แบบบ้านๆแม่พี่น้อง ล่ะพี่น้อง ก็เป็น จั่งซี้ล่ะ ให้พี่น้องเบิ่งมันก็งามอยู่พี่น้องเครือเพิ่นเพิ่นก็งามอยู่นี่จ้ะ แต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิได้กินหรือบ่ได้กินเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เฮาก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ความคืบหน้าของเขา เนาะจ้ะพี่น้องดอกเพิ่นก็ออกอยู่ แต่ว่าบ่รู้เพิ่นสิเป็นหน่วยจั่งใดเพิ่นสิเป็นจั่งใดจั่งมาเบิ่ง ให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ ให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันเรื่อยๆ พาพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆว่าเพิ่นสิได้กินบ่หรือเพิ่นสิเป็นจั่งใด จ้า เนาะสิพาพี่น้องเบิ่ง จ้ะ ก็ปลูกหลายขุมอยู่พี่น้อง จ้ะ มันก็บ่คือมืออาชีพเพิ่นแหละเนาะพี่น้องมืออาชีพเพิ่นเพิ่นก็อั่น เฮ็ดมีหวานมียาเพิ่นก็ ฮู้จัก ว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดจั่งสิออกหมากออกผลจั่งสิหน่วยดกจั่งสินั่นเนาะอันนี้เฮาก็ปลูกถิ่มไว้ ตามภาษาไทบ้านนี่ล่ะพี่น้อง จ้าคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังพาพี่น้องมาเบิ่งแตงโม เฮาเคยพาพี่น้องมาเบิ่งเทื่อหนึ่งแหละตอนปลูกใหม่ๆเนาะจ้า จ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไพบูลย์ ลูกอีสานในเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่สิพามาเบิ่งต้นออกออกลูกเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ